สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ วันนี้เป็นเย็นของวันที่ 8นะครับ วันที่ 8 เดือนธันวาคมนะครับ วันนี้ก็ จะมาซื้อกับข้าวหน่อยนะครับ เป็น โอ้ตลาด อยู่ที่หน้าสำนักงานเทศบาลภูกระดึงพี่น้อง โอ้อันนี้เป็น แตงโมครับ ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้ตอนนี้ก็เป็นกับข้าวพี่น้อง เดี๋ยวเรายังไม่ซื้อนะครับ เราจะเดินนะครับ เดินชมเดินอันนี้ไปก่อนนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของกินนะครับ เป็นโซนของกินมีของกินมีเสื้อผ้าก็มีนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นซอยเข้าไปอย่างนี้นะครับ เป็น อันนี้เป็นลานตลาดนัด เป็นลานหน้า ไอสำนักงานเทศบาล ภูกระดึงนะครับ อันนี้ก็เป็นไก่สดเป็น โอ้ เยอะแยะเลยพี่น้อง
เจ้ายายได้หยัง
เป็นหอยแครงนะครับ หอยแครงลวกนี่ก็จะ โลละ90 บาทครับ โอ้ปลาทูยักษ์ มีไส้กรอกด้วยนะครับ มีไส้กรอกอันนี้ก็จะเป็น ไก่ทอดนะครับ โอ้ ของขายละลานตาพี่น้อง เดี๋ยวเราจะ เดินดูก่อนนะครับ เราจะเดินดูก่อน นี่เราก็เห็น อันนี้แล้วนะครับ เราก็เห็นไอ้ ฝรั่ง รู้สึกว่าจะ กิโลละ30 บาทนะครับ เป็นกิโลละ30 บาท มามุมนี้นะครับก็จะเป็นไก่สดนะครับ เป็นไก่สดเป็น โอ้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะ พาเดินชมก่อนหนึ่งรอบนะครับ พาเดินชมก่อนหนึ่งรอบ นี่ก็เป็นพริกสดนะครับ เป็นพริกสดเป็น ผลิตผลทางการเกษตรนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำเป็น เนื้อนะครับ เป็นเนื้อสด ตอนนี้ใส่แมสพูดนะครับ เสียงอาจจะอู้อี้อู้อี้หน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวด้านหน้านะครับ ก็ได้ยินเสียงเพลงแว่วๆมาแล้วนะครับ เราอาจจะ หยุดการถ่ายทำเพราะว่าเสียงเพลงเนี่ยเข้าไปใน ไอ้นี้ไม่ได้นะครับ เข้าไปในกล้องไม่ได้ เพราะว่ามันจะทำให้ติดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ออกมาจากโซนที่เขา เปิดเพลงนะครับ แล้วก็ มาดู อันนี้ต่อนะครับ โอ้อันนี้เป็นอะไรเนี่ย รู้สึกว่าจะหลายอย่างนะครับ เป็นลาบเป็น ไอ้นี่นะครับ นี่ก็เป็น ปลาทูครับโอ้ตัวบักใหญ่เลยนะครับ ตัวใหญ่มาก มาดูกับข้าวถุงโอ้ได้อันนี้ นี่ถุงเท่าไหร่ไหมครับ
30ค่ะทุกอย่างเลย
เอาถุงหนึ่ง
เลือกเลยจ้า
แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโอ้เราเห็นต้นหอมใหญ่นะครับ เราซื้อต้นหอมใหญ่ดีกว่านะครับ ต้นหอมมันมักใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาขายอะไรยังไงนะครับ มันก็จะเดินมา ย้อนแสงนะครับเดินย้อนแสงนี่ ทำให้ ภาพมันจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินย้อนแสงมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีไก่บ้านด้วยนะครับมีไก่บ้าน อ่ะ ก็ ต้องถ่ายด้านนี้นะครับเพราะว่า ถ่ายย้อนแสงมันภาพมันไม่สวยนะครับ โอ้ตรงนี้ เจอพริกนะครับ ถุงละ10 บาท แต่เราดูตังค์ก่อน โอ้มี20 บาทพอดีเดี๋ยว เอาไซส์นี้ก็ได้ไหมครับ อ๋อมีถุง20อยู่เนาะเอาถุงนี้ครับ เราได้พริกแล้วนะครับ เรา เห็นไส้กรอกนะครับแต่ว่าจะอยู่มุมโน้นนะครับ เราเห็นไส้กรอก บรรยากาศก็น่าจะประมาณนี้พี่น้อง
โตโตเด้
เจอไส้กรอกด้วยครับ ขายยังไงครับ
เส้นละ50 บาทจ้า
โอ้เอา100มีไส้กรอกมีหมูแดดเดียวนะครับ
จ้าหมูแดดเดียวกระเทียมเลยจ้า
น่าอร่อย
ขอบคุณค่ะ
ครับ